สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสาธิตวิธีการติดฟิล์มหลังไฮโดรเจล iPad กันนะคะ ก่อนอื่นเราก็ต้องทำความสะอาด iPad ที่เราจะติดก่อน โดยใช้ผ้าชุบน้ำยาและเช็ดตามด้วยผ้าแห้งอีกทีค่ะ จากนั้นเราก็นำฟิล์มที่ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มาแกะตรงส่วนที่เป็นมุมกล้องหรือรูลำโพงออกให้หมดนะคะ จากนั้นก็ลองกะระยะทาบดูก่อน ถ้าพร้อมติดแล้วก็ลอกในส่วนของ layer ตรงกลางออกได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ถ้าแปะลงไปแล้วไม่ตรงสามารถยกขึ้นมาแล้วแปะลงไปใหม่ได้ค่ะ จากนั้นเก็บฝุ่นด้วยสติกเกอร์ ทำทีละข้างนะคะ เสร็จแล้วใช้แผ่นรีดรีดลงไปเบาๆให้ layer ด้านล่างออกมาแบบนี้นะคะ เก็บฝุ่นอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ทำเหมือนกันเลยค่ะ แต่ตรงนี้มีเทคนิคนิดนึงคือ ให้เราดึงแผ่นฟิล์มขึ้นมาอีกนิดนึงแล้วก็ค่อยรีดลงไปใหม่ค่ะ เก็บรายละเอียดในส่วนที่เป็นของมุมกล้องและขอบด้านข้าง เสร็จแล้วใช้แผ่นไกด์สติกเกอร์ดึงแผ่น layer แผ่นแรกขึ้นมานะคะ เท่านี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ